ไปค่ะทุกคน กล้องสั่นๆหน่อยนะ นี่ ตามข้างบ้านตานะ ตาจะไม่ค่อยยุ่งกับหญ้าตรงฝั่งนี้เพราะมันไม่ใช่ฝั่งบ้านตานะ ตาหยิบ นี่ มันก็จะมีต้นหญ้านะอยู่ในกระถางต้นไม้นะ นี่นะ เนี่ยใบสวยๆอ่ะ ได้ยินเสียงรวยแล้วนะ รวยรู้แล้วค่ะว่าตาเด็ดหญ้านะ ไปกันเถอะ ถือหญ้าไปให้รวย เนี่ยค่ะวันหนึ่งตาจะให้แค่นี้นะ ก็เอามาล้างนะคะ ไหนล่ะ นู่นนู่น นู่นแอบอยู่ตรงนี้ แอบอยู่ตรงนี้ ได้ยินยัง ได้ยินไหม ได้ยินไหม เออ เออ <laughs> อ่ะ ไปนั่งรอ นั่งรอเร็วๆ <laughs> ตามย่าค่ะ
ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ล้มไปแล้วนะครับเก็บไว้ฝ่ายเดียวนะครับ
อ่ะแม่ให้ที วางก่อน รอคุณนายแป๊บหนึ่งนะเธอ รอคุณนายแป๊บหนึ่งนะเธอ อ้าวนั่งรอ
นั่งรอ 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 ขอมือ
เกมได้ครับ แต่เบตามมา2-4
ขอมือ ขอมือข้างนี้ ข้างนี้ มาแท็กก่อน
ตีมือด้วยตีมือ
ตีมือ ตีมือตีมือ ตีมือ แป๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าง
เอ้ ยเก่งที่สุด
2 เกมเรียบเลยเซตนะครับรัช
แม่จับแยกสิ
เก็บทุกเซตอยู่ใส่กระเป๋าได้ก่อนไหม
เออ เออน่ะจับแยกแล้วมันจะเลือกได้เห็นปะ ใจร้อนนะเราอะเราอะเราอะใจร้อน
เอาก็จะจับอันนี้ก็มันจะคว้าอันนู้นจะไปรู้มันเลยจะแยกให้แล้วยังจะ ไม่ถูกใจ
ยาวไปแล้วเอาเอา
ไม่ถูกใจอ่ะ
อืมอืมอืมเอา
รู้
อืม
วิ่งมาไกล
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
ชูชูด
อร่อยไหมครับ
ชูดชูด
มารวยคนเก่งอ่ะ
มินิเทนนิสหน้าเน็ต
ไหนเอาไหน อ่ะสิ อ่ะแยกให้แล้ว แอะจับจับจับ
อันแน่อันแน่
ขอกิน อ่ะเอานี้ อ่ะแยกให้ เอาไหน เอาสิเอาสิ
ไม่เอาละหันหน้าหนีละเอาละ
ราเองเหมือนกัน
อร่อยจังเลยมารวยคนเก่ง กินหญ้าดีจังเลยจะได้ไม่ต้องกินอาหารเนี่ยกินแต่หญ้า อะไรแล้วจะเอาอันนี้อันไม่มีแล้ว อ่ะเอาเนี่ย
<laughs> หนีหนี
มารวยนี่มารวย
เนี่ยรวย ไม่เอาแล้วทิ้งแล้วนะ ไปนู่นแล้วค่ะ
พ่อจะมีเพลงเข้าไปดูก่อน ก็หมู